สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูกิตติญาบางชวดนะคะ ครูกศนตำบลบ้านงิ้ว วันนี้เราจะมาเรียนวิชาพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง ระดับมัธยมตอนต้น บทที่ 5 โครงการพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง เรื่องการเขียนโครงการพัฒนาอาชีพ เนื้อหาการเขียนโครงการพัฒนาอาชีพ เขียนโครงการพัฒนาอาชีพ โครงการหมายถึง กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้ทรัพยากรต่างๆ เพื่อนำมาลงทุนสร้างผลงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมาย โดยกิจกรรมดังกล่าวจะต้องเป็นหน่วยอิสระที่สามารถทำการวิเคราะห์ วางแผน และบริหารได้ นอกจากนั้นจะต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน มีกำหนดเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดที่แน่ชัด การดำเนินงานต้องอยู่ภายใต้งบประมาณที่ได้ตั้งไว้ และได้ผลงานที่มีคุณภาพ ตามเกณฑ์ที่กำหนด โครงการเป็นกิจกรรมย่อยๆของแผนงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากงานประจำ แต่มีการดำเนินงานควบคู่ไปกับงานประจำขององค์กร ความแตกต่างของโครงการและงานประจำสามารถสรุปเป็นตารางได้ดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีประเด็นที่ 1 ขอบข่ายงาน ประเด็นที่ 2 กรอบระยะเวลา ประเด็นที่ 3 การเปลี่ยนแปลง ประเด็นที่ 4 แนวโน้มและทิศทางที่เกิดขึ้น ประเด็นที่ 5 วัตถุประสงค์ ประเด็นที่ 6 ทรัพยากรที่ใช้ ประเด็นที่ 7 สภาพแวดล้อมหรือบริบทของงาน ประเด็นที่ 8 ผลลัพธ์ ประเด็นที่ 9 ทีมงาน และประเด็นสุดท้ายนะคะ รูปแบบการทำงาน ซึ่งความแตกต่างของโครงการและงานประจำนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 10 ประเด็นนะคะ ให้นักศึกษาทบทวนและศึกษาเรียนรู้ค่ะ ประเภทของโครงการ 1. จำแนกตามผู้ลงทุน แบ่งเป็นโครงการภาครัฐ โครงการภาคเอกชน และโครงการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน 2. จำแนกตามการลงทุน แบ่งเป็นโครงการลงทุนใหม่ โครงการขยาย และโครงการปรับปรุง 3. จำแนกตามกระแสเงินหมุนเวียน แบ่งเป็นโครงการที่มีระยะเวลาการคืนทุนอย่างรวดเร็ว โครงการที่มีระยะเวลาการคืนทุนปานกลาง และโครงการที่มีระยะเวลาการคืนทุนยาวนาน ของโครงการ 4. จำแนกตามขนาด แบ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็ก 5. จำแนกตามความเสี่ยง แบ่งเป็นโครงการที่มีความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงปานกลาง และความเสี่ยงต่ำ ประกอบของ 1. ชื่อโครงการ ควรเป็นชื่อที่ชัดเจน กระชับ และเข้าใจง่าย 2. ผู้รับผิดชอบโครงการ เป็นการบ่งบอกหัวหน้าโครงการหรือผู้ที่รับผิดชอบโครงการ ควรจะระบุชื่อบุคคล รวมทั้งตำแหน่งและหน้าที่ ไม่ควรระบุเป็นชื่อของหน่วยงานเพียงอย่างเดียว เพราะอาจเกิดความยากลำบากในการติดตามหาผู้รับผิดชอบโครงการ 3. หลักการและเหตุผล เป็นการอธิบายถึงที่มาปัญหาและเหตุจำเป็นที่จะต้องมีการจัดทำโครงการ โดยมีข้อมูลมาสนับสนุน 4. วัตถุประสงค์ คือสิ่งที่ต้องการจะได้รับหรือผลงานที่ได้จากการดำเนินโครงการ โดยวัตถุประสงค์ดังกล่าวต้องสอดคล้องกับภารกิจขององค์กรด้วย ประกอบของ 5. เป้าหมาย คือผลลัพธ์สุดท้ายที่จะได้รับจากการดำเนินโครงการ ซึ่งเป็นการกำหนดในเชิงปริมาณหรือคุณภาพ 6. วิธีดำเนินการ เป็นสิ่งที่ระบุถึงลำดับขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมย่อยต่างๆ ของโครงการเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ 7. ระยะเวลาดำเนินการ เป็นการบ่งบอกถึงระยะเวลาการดำเนินโครงการที่ตั้งไว้ โดยมีจุดบอกเวลาตั้งแต่เริ่มต้นและสิ้นสุด 8. งบประมาณ เป็นการประมาณการค่าใช้จ่ายในการจัดทำโครงการ โดยอาจจำแนกออกเป็นหมวดหมู่ เช่น ค่าดำเนินโครงการ ค่าบริหารจัดการโครงการ ค่าติดตามและประเมินผล องค์ประกอบของโครงการ 9. สถานที่ เป็นการระบุสถานที่หรือพื้นที่ที่ใช้ในการดำเนินโครงการ โดยจำเป็นต้องระบุให้ชัดเจนและเจาะจง 10. ผลที่คาดว่าจะได้รับ คือสิ่งที่จะได้รับทั้งทางตรงและทางอ้อม ถ้าดำเนินโครงการอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ โดยต้องระบุให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการ 11. การประเมินผล เป็นการระบุวิธีการประเมิน หรือประเด็นที่ควรประเมินเพื่อจะได้ทราบว่าโครงการที่จัดทำนั้นบรรลุวัตถุ ไม่ ตอนของโครง 1. การกำหนดโครงการเป็นกระบวนการขั้นต้นในการตัดสินใจว่ามีโครงการอะไรบ้าง 2. การเตรียมโครงการ คือการเตรียมความสมบูรณ์ของการศึกษาความเป็นไปได้ เพื่อนำไปสู่การประเมินและอนุมัติโครงการ 3. การประเมินและการอนุมัติโครงการ ขั้นนี้จะเข้าสู่ขั้นตอนการประเมินและการอนุมัติโครงการ ซึ่งเป็นขั้นตอนการประเมินหรือทบทวนข้อเสนอของโครงการอีกครั้ง 4. การนำเสนอโครงการไปปฏิบัติ โครงการที่ผ่านการประเมินและอนุมัติโครงการแล้ว จะเข้าสู่ขั้นตอนการนำโครงการไปปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ตอนของโครงการ การประเมินผลหลังจากนำโครงการไปปฏิบัติแล้ว จะต้องมีการประเมินผลโครงการเป็นระยะระยะ เพื่อติดตามความก้าวหน้าและบ่งชี้ปัญหาระหว่างการดำเนินโครงการ โดยการประเมินผลโครงการสามารถแบ่งแยกเป็น 2 ประเภทหลักๆ คือ 5.1 การประเมินระหว่างดำเนินการโครงการ เป็นการประเมินผลในระหว่างดำเนินโครงการ 5.2 การประเมินเมื่อสิ้นสุดโครงการ เป็นการประเมินผลรวมสรุปการดำเนินการของโครงการทั้งหมด รูปแบบโครงอาชีพให้มีความเข้มแข็ง โครงการพัฒนาอาชีพหมายถึง แผนหรือส่วนประกอบส่วนหนึ่งในการวางแผนพัฒนา ซึ่งช่วยให้เห็นทิศทางการพัฒนา ขอบเขตของการติดและประเมินผลได้ โดยรูปแบบของการเขียนโครงการอาจจะแตกต่างกันไปตามหน่วยงาน ต่อไปนะคะ เรามาดูแบบฟอร์มโครงการนะคะ ซึ่งแบบฟอร์มโครงการนะคะ ก็จะมีหัวข้อดังนี้นะคะ 1. หน่วยงาน 2. ชื่อโครงการ 3. ผู้รับผิดชอบโครงการ 4. ระยะเวลาในการดำเนินงาน 5. สถานที่จัดโครงการ 6. ความสอดคล้องกับประเด็นยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ 7. หลักการและเหตุผล 8. วัตถุประสงค์โครงการ 9. กลุ่มเป้าหมาย 10. ตัวชี้วัดความสำเร็จของงาน ก็จะมีเชิงปริมาณ เชิงคุณภาพ เชิงเวลา ความคุ้มค่า 11. วิธีดำเนินงาน 12. งบประมาณ 13. ผลที่คาดว่าจะได้รับ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างโครงการพัฒนาอาชีพ ซึ่งคุณครูได้หาตัวอย่างของโครงการมาให้ดูนะคะ ซึ่งเป็นของวิทยาลัยภูมิปัญญาชุมชน มหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ ตำบลหะนางตุง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงนะคะ เดี๋ยวให้นักศึกษาลองศึกษานะคะ ว่าหลักการในการเขียนชื่อโครงการ การผู้รับผิดชอบระยะเวลาสถานที่ความสอดคล้อง หลักการมีการเขียนแบบไหนนะคะ ให้นักศึกษาลองศึกษาและทำความเข้าใจดูค่ะ ต่อไปนะคะ ใบงานนะคะ ให้ผู้เรียนเขียนโครงการพัฒนาอาชีพนะคะ ซึ่งให้ผู้เรียนเขียนโครงการพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็งนะคะ ซึ่งคุณครูก็มีหัวข้อให้นะคะ 1. ชื่อโครงการ 2. ชื่อผู้รับผิดชอบโครงการ 3. ชื่อที่ปรึกษาโครงการ 4. เหตุผลและความจำเป็น 5. วัตถุประสงค์ ข้อ 6 นะคะ เป้าหมาย ข้อ 7 การดำเนินงาน ข้อ 8 ระยะเวลาดำเนินการ 9 นะคะ สถานที่ปฏิบัติงาน 10 งบประมาณค่าใช้จ่าย 11 ผลที่คาดว่าจะได้รับ 12 ตัวชี้วัดผลสำเร็จของโครงการ คุณครูก็ขอจบการบรรยายเกี่ยวกับการเขียนโครงการพัฒนาอาชีพ และให้นักเรียนทำใบงานที่ครูมอบหมายให้นะคะ แล้วส่งครูในสัปดาห์ถัดไปค่ะ